สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้า นี่มาฮอดแล้ว หม่องหากำลังสิกินข้าวกินน้ำเด้อจ้า มาทีมงานเก่าเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มี
สวัสดีค่ะ
มีเสี่ยวตาทองนำ ยายสวย ผู้เป็นหัวหน้าพามากับยายแดงเด้อจ้า พู้นกับเจ้าของรถเด้อจ้าเด้อ เอา บัดนี้สิกินข้าวกินน้ำก่อน บัดจะค่อยสิหา นี่เด้ อีหยัง มา มา มาพี่น้อง นี่กำลังกินกันอยู่นี่ นี่ผู้เพิ่นพามา เป็นหลานชาย นี่ นี่เด้อ ต่างคนต่างอันนี้มาเด้อแฟนคลับ มื้อนี้กับข้าวกับน้ำแซ่บๆ พู้นเด้ เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ลงหาแล้วเด้อจ้าเด้อ ทีมงานเก่าเด้อจ้า ให้มันๆ เด้อ จุผู้จุคน
มันๆ เด้อ พ่อใหญ่ขุนช้าง
<laughs> เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายจุผู้จุคนเนี่ยเด้อจ้า ไปลุยเบิ่ง บัดนี้ยายสิกินข้าวก่อน หมู่เพิ่นบ่กิน เพิ่นก็หาแล้ว มาพี่น้อง กินแล้วจังยายจะได้ลงหากับตาทอง
จักกับคนยังบ่ฮู้
ไป กินข้าวแล้วก็ลงลุยต่อ พี่น้อง พู้นตาทอง ลุยอยู่พู้น ไป จะได้เฒ่าหมานบ่ ตาทองว่าไปทันหมานดู เออ
ว่าบ่หมานก็หมานเขียดหน่อย
ตาทองลงมาก่อน เราว่าหมานเขียดหน่อยตัวหนึ่ง เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เอ้ย ให้มันหมานกบเด้ แห่งตาทองโผล่บ่ทันได้จากเขียด นั่น นั่น ทันบ่บัด เต้นไปทางไหนเนาะ หายอีกแล้วตาทองว่ะ เออ พืชเนาะ นั่น บ่ทันซ้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดาน มาแล้วเด้อจ้า มาแล้ว <laughs> มาแล้ว นั่น เอา นั่น
ปะคุบเขียดกันหลง
น้องเอ้ย ตะเก้าตาทอง นั่น ปลาคูบเขียด โอ้ เห็นล่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้องกำลังหากันอยู่ บ่ มันทันได้พอโตอยู่ พุ่น เพื่อนตาทองสามวัน <laughs> ได้จักโตทั้งพุ่นกะสัน กำลังลุยกันหากันอยู่ มันยังเขา พอแล้วเด้อจ้าเด้อ เขียดอีโม่ อันนี้สิมัดกบบ่ <laughs> เออ เดี๋ยวเขียดอีโม่ตาทองมา มาเอาได้ ได้เอานั่นเดี๋ยวเนาะเฒ่าเนาะ นี่ ไม่ยังเฒ่า พอแล้ว พอแล้ว กบนะเฒ่า กบนะ กบนะเฒ่า พอละ ไอ้
นี่ออก
ออกมาพี่นะเอ้า
แม่นบ่นี่
เบิ่ง
คือนี่คือมันบ่เห็น
เสียมเสียม ไอ้เบิ่งลบพี่น้องบุญเบิ่ง
คือมันบ่มีหยังติ
ตัวเล็กแหกหมานที่เท่า โจ๊กเท่าโจ๊ก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
น่ะ
ปาด
พอแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเอิ่นกันมาเด้อจ้าเด้อ
นี่มาแล้วพี่น้อง
นี่จ้ามาแล้วมาแล้วแนวจากแตกแนวแจกจากจากแจกแจก บ่ผิดบ่ถือกับว่าถูกก็ไปเด้อจ้าเว้ยเมื่อย หาดนจะว่าเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเมื่อยเมื่อย เอาใส่กระสัง นี่เอา วุ่นเพิ่นหาอยู่ทางผลพี่น้อง หากันเซลๆเลยบัดนี้ ปัดจนไงออกตะทองวะมาเสียมา พี่น้องแม่นบ่นี่ ปาดไงออก พี่น้องโอ้ยใหญ่พอไงออกบ่ คุ้มคุ้ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่านบ่ มาอีกแล้วจ้า อีกแล้ว ท่านบ่เนาะ ท่านบ่นั่น กินหมูมีแต่เมใหญ่ๆงามๆนะจ๊ะเนาะมาแล้วมาแล้ว ตามกันมาติดๆแล้ว เอ้า นั่นเขียด ได้เขียดเด้อจ้าเด้อ ตาทองหมานคนเดียว กบทั้งผุดไปท่านได้กบพ่อคนอยู่ หมานคือตาทอง เรียกมา <laughs> หัวหน้า มามามาเด้อมาหาในกันเด้อ <laughs> ถ้าเบิ่งรุ่นเบิ่งสิได้มีคนใด พอแกล้งพอปนบ่จ่ามาบักยางใกล้ๆเด้อจ่าเด้อแต่ยายบ่หูมอง เพิ่นพามาเอาจ้าเนาะ ตาทอง ไปขวมจะผ่าน ไปหาที่ใหม่ กับยายลิง ทางไป ว้าพี่น้อง ห่วย ไม่ยังเขา โอ้ตาทองพอแล้ว ตาทองพอแล้ว พอกบพอกบ ตัวที่สอง เดี๋ยวยายสิย่างหอด ให้เขาเฮ้ย ให้เขา ตัวที่สองตามมาพี่น้องเห็นเห็น
เอามืองมไว้เลย
เอา
จับล่ะ
จับเท้า บึบปุ๊บ หมานหมานหมาน มาแล้วมาแล้ว ใส่คู่เลยเขานี่ หมานหมาน ให้มันเขา ลุกขึ้น
ตัวที่สอง
ตัวที่สองนั่น หมานหมานหมานโอ้ยเหี่ยวแตกจาก ไปลุยลุย มากับใจลิงแถวนี้ ใจลิงหมานจักโตละใจลิง ใจลิงมันสมาประตูตาทอง สองตัวแล้วเนาะจ้าเนาะ เจ้าเจ้าจะได้ลิง นั่นนั่นนั่นยายลิงก็คูบแล้ว ป๊าดใหญ่มาพอง่ายออกมันพี่น้องปื๊ด โตนี้ชิโตเถ่าเลยเลยนี่ เออ มันออกไปไอ้เจ้าของรถมาเลยเด้อ มาแล้วเด้อจ้ามาแล้ว ไอ้ตัวใหญ่วะ เอามือ เอาออกเอาออกเฮ้ย ป๊าดพี่น้อง โอ้ยหมานตัวใหญ่ <laughs> ตัวแรกแห่งหมานทีนี่ โอ้ตัวสองนะหมานหมาน อ๋อพี่น้องเห็นแต่ไงออกตาทองว่ะ คุ้มกัน จังไร ดองได้จักโตปลาแพง
โอ้ย เฮ็ดอีโบสอง
<laughs> หมานไผหมานมันคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ
เต้นแล้วมันเอา
บ่หมานไผหมานมันมองยายลิงหาเอง โอ้ตัวบังไงเลยเนาะ เออหมานหมานมาแล้ว อ๋อมาที่ใหม่ กำลังละอือละอะกันอีกละ ถ้าเบิ่งสิมีคนหมานมองงานนี่ <laughs> รุ่นมึงเด้องานนี่สิมีผู้ใดหมานก่อนนั่น <laughs> อ๋อรุ่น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  เอาทีมงานอดทนเด้อจ้าเด้อนี่ ทีมงานอดทนแม้จะแดดแม้จะร้อนจึงได้ ก็สู้เด้อจ้าเด้อนี่ ยายหมานตัวหนึ่งเขียดหน่อย โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยห่อนก็ห่อน หักสู้ ไอ้เขียดตัวเดียว หมูเขาไปได้พวกโตแตกสะกันไปแล้วพุ่น เออจะได้กะสู้สู้สู้พี่น้องสู้ ทีมงานทอละหดมันหมดเอ้ยหมานก้อนหมูเลยเยอะจ่าเด้อนี่ <laughs> ตาทองได้เขียด ยายก็ได้เขียวงานนี่
มันฟรีลิงออกเอง
เออใหญ่
มองมันแถก
เออ
มันใหม่
หมานไผหมานมันเนาะพี่น้อง ใจหลี
แถวมันเขา
ได้จ่าตัวหนึ่งพออีกแล้วหมานหมานอีกแล้ว เออ เออ คุณ ได้เขียด <laughs> ได้เขียด
ใส่ลงไปบางอย่าง
มือนี้เอามาช้อนกับช่างเลยได้มือนี้ ต้นขวยหนูหยังนี่หลายหลายๆ นี่ นี่แหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ขวยหนูหลาย ทันบ่เฒ่า ผลจะท้องมาอีกแล้วจ้ะ เขียด อ๋อ เออ ได้กบจักโตกะฉันมาเด้อ ควรพวกได้เขียดเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ยายลิงได้อีกล่ะ พี่น้องเอ้ย โห หมาน หมานคนเดียวๆ อีหลีเนาะ หมานไผหมานมันจังเขาว่าเอง พี่น้องเอ้ย นาน ให้เบิ่ง ยายส่ง นาน หมานอีกแล้ว ยายส่ง ยายลิงไปนั่งพักผ่อน ยายส่งหมานบัดนี้ ตาทองก็มานั่งเซาฮ่มคือกัน เปลี่ยนกัน มันฮ้อนแดดแฮงพี่น้อง เอาหมานหมานหมานอยู่ผู้ทุกคนอยู่ <laughs> เออ ยังหัวหน้า ยังบ่ทันได้พอโตอยู่ ยังปลาแดงเราว่าบ่ทันได้อยู่ กบเราว่า ไปหาจุดไผจุดมัน พูน พัก พวกอันนี้พักกันพัก ตาทองพักแล้วก็ไปหาต่อ พูน อยู่ฮ่มไผฮ่มมันเลย มันฮ้อนแฮงเด้พี่น้องมื้อนี้ ได้พอได้ป่นได้แกงเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตาทองไปทางพุ่น ยายก็สิไปขึ้นรถ มาลัดกัน ฮ้อน ไปลุ้นเบิ่งตาทองสิหมานบ่ อันนี้ให้ตาทองไป จะคอยสิไปเบิ่งตาทองเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศ นี่จ้ะเดิน ยายขี่รถอยู่ข้างหลังคนเดียว นี่ยายมาหมู่ริมห้วยเด้อนี่ เบิ่งเพิ่นยามมอง อ้องนี่ยายลงมาหาหมู่เพิ่น ป๊าด ยายลิง โอ้ย ใจพอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ได้หลายอยู่ พูนพี่น้อง ตาทองยังหาอยู่ เอามาเบิ่งเฒ่า เอามาเบิ่งได้หลายบ่ <laughs> มาเด้อ มาเซาฮ่มก่อน ขี่รถมาลัดตาทอง เบิ่งเด้อจ้า ตาทองสิหมานบ่จ้า นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ ตาทอง ยายมา อุ้ย เขียดได้ตรงงามๆ นี่กับกบเนาะจ้าเนาะ นี่ยายขี่รถมาแล้ว ยายก็มาลัดตาทอง นี่ ป๊าด ตาทอง ได้หลาย ยายลิงก็ได้หลาย ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งหมู่เพิ่นก่อน ตาทองมา มันฮ้อนแฮง มัน
นอนพักผ่อนก่อน
มันฮ้อนแฮงเด้อพี่น้อง เออ ปวดพักกันยังสู้อยู่ พักผ่อนก่อนเด้อ มาเบิ่งเบิ่งสิได้หลายบ่พี่น้อง
มาขวดน้ำ
อ้าว ตัวนี้ของยายด่าง เออ หมานทุกคนอยู่นะจ้าเนาะนั่น เออ เปิด นี่ดิ กบงามอยู่ เออ
โตหนึ่ง
เออ นี่ อ้าว ได้หลายอยู่ของตาทอง
ก็ได้พอกิน
นั่น เห็นบ่
เออ ได้อยู่
ได้หลายอยู่เนาะ
เออ
เออ หมานหมานอยู่
เออ หมาน
นั่นได้พ่อได้ปนกันอยู่เนาะจ้าเนาะยายส่งได้สามสี่โตอยู่กบ เออเอาทุกอย่างปาดนี่
เอาหอมตะคอย
เออได้หลายทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะปาดปาดปาดไป ไปหารถเฮา
กินข้าวกินน้ำ
เออไปกินข้าว กินข้าวเว้นเนาะจ้าเนาะ ข้าวเช้ากินแล้วก็กินข้าวเว้นต่อ โอ้ยเราหมานเนาะ กบสี่โตแล้วว่าปาดมีตัวใหญ่ๆงามๆนี่ลงน้ำมาแล้วมาหมานหมาน
มาแล้วพี่น้อง
ไปนั่นมาอีกแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วกินข้าวเว้นตำสมเด้อจ้านี่
ตำสมเด้อจ้า
เออมาเด้อจ้ามากินด้วยกันเด้อพุ่นสีมือตำสมคือยายลิง
โอ้ยนี่เด้ได้
ปาดปุ่งหมดล่ะ เสียงมากินในทงไฮทงหน้าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อปื๊ดถึงจั่วจั่วโลด เออ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินด้วยกันเด้อนี่ตำส้มเด้อจ้าตำแล้วล่ะแซ่บแซ่บเลย เออกินก็กินตากแดดเนาะ <laughs> หาก็หาตากแดดพี่น้องเอ้ยเออแซ่บแซ่บมามากินในยายสุผู้สุคนมาตาทองกิน มามาเจ้าเอิญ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 ผู้เพิ่นมากินข้าวน้ำเฮา
เด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
เพื่อนเด้เพื่อนก็ยังบ่ทันมาอยู่เพื่อนยังหาอยู่เด้อจ้าเด้อนี่เพื่อนยังหาอยู่กินข้าวเว้นก่อน ตกสายบูเพื่อนแตกสะเอาสวัสดีจ้าจ้าสิกินข้าวก่อนบัดนี้ <laughs> มาเด้อไปกินในยายเด้อบัดนี้ <laughs> เออกินข้าวในกันแซ่บๆจ้าป๊าดพี่น้องน้าบ่าวสาวเราได้มีแต่ต้องงามๆได้ทุกคนอยู่เด้อจ้าเด้อยังเพื่อนถ้าเบิ่งเพื่อนเด้อจ้าเด้อป๊าดตัวนี้บ่าวสาวอู้เหลืองหูเลยมีแต่อุ้ยไงโอ้ยนี่ดองก็ได้ปื๊ดตัวนี้เขียดบ่ได้กบโอ้ยที่เขาแล้วยายก็มาถ่ายเพิ่นมาตอมกันแล้วเนาะจ้าเนาะของหัวหน้าก็ได้ของป้าแดงให้เบิ่งยกเบิ่งดีๆเบิ่ง
ยกดีๆ
นั่นปื๊ดได้ทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะเบิ่งเอาเออนี่ของตาทอง
บ่แม่น
เออเห็นบ่เอเลขอยู่เอเลขบ่แม่นน้อยๆเด้นี่งั้นออก <laughs> กับกบนี่เด้อจ้าเด้อกับกบ
เอฟเอฟ
เออเอฟเอฟเวลาอยู่เนาะจ้าเอาบัดนี้ได้ก็สิจบคลิปไปเถอะต่ออ้าวเบิ่งกันทุกผู้ทุกคน เออได้หลายนะของนะว่าได้หลายอยู่บัดนี้ได้ก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อจบคลิปมาหากบหาเขียดไว้เพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปไปเรื่อย ยายจบคลิปแล้วเพื่อนตาทองพวกมาเบิ่งสิเบิ่งของเพื่อนตาทองก่อนเด้อจ้าเด้อ ป๊าด ของเพื่อนตาทอง ได้จะกบเอเล่เลย
หาง่ายคือหยัง
อุ้ยตา อุ้ย
เขาบ่ได้หาวังน่ะ
นั่น หาง่ายคือหยังเพิ่นว่า อุ้ย บัด หมานหมานหมานเนาะ เพื่อนตาทอง
ต้นหนึ่งเพิ่นก็ไปเลย
เออ หมานหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ
เฮานั่ง